อะไรเอ่ยเป็นพวงอย่างนี้ นะครับ กิ่งตอนสวยๆ นะครับมาถึงสวนทั้งทีนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สดๆกันเลย ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรทุกคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้าสิ่งนี้นะครับ มันคืออะไรเจ้าพริกไทยนะครับ ที่สวนแห่งนี้นะครับก็ปลูกไว้มากมายนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูสวนนี้กันเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาที่สวนของ บางแอนนะครับก็มาชม พริกไทยสวยๆนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในสวนแล้วนะครับ ก็สายพันธุ์ที่บางแอนปลูกไว้นะครับก็จะเป็นสายพันธุ์ ซีลอนนะครับนี่ลักษณะใบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูลักษณะลูกของมันนะครับเป็นอย่างนี้ลูกของมันนะครับ เป็นเต็มต้นเลยนะครับ โอ้พริกไทยด่างก็มีเหมือนกันนะครับ นะครับขยายพันธุ์
เนี่ยนี่
พริกไทยสายพันธุ์ซีลอนนะครับ วิธีการคือใส่ขุยมะพร้าวลงไปในถุงดำ
อืม
ห่อที่มีรากอย่างนี้นะครับมันจะมีรากอย่างนี้
ที่มีราก
เราก็ห่อไปนะครับ
แล้วก็ ตอนนี้ต้องให้เปียกนะดินต้องเปียกอ่ะอันนี้เริ่มหมดแล้วนะ
สมมติแล้วก็เอา
มีที่ ก็แล้วก็มัดแล้วนะ
เชือกมามัดตรงนี้นะครับการตอนกิ่งนะครับโดย
มัดต้องกลาง ตอนกิ่งว่านี่เหลือนะ จำเด็ดดู
นะใช้ขุยมะพร้าวแล้วก็มัดอย่างนี้นะครับนี่ก็ติดแล้ว นี่นะครับที่ตอนกิ่งไว้แล้วนะครับ นี่ก็ไม่ต้องเยอะนะครับมันก็จะออกรากตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไป ปลูกได้เลยนะครับ มาดูวัสดุปลูกนะครับก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าว
ปีมาได้
ผสมดินนะครับ ก็นี้ ทั้งเป็นวัสดุปลูกและก็ ชำต้นกล้านะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการขุดหลุมนะครับ เพื่อที่จะเอาเสาไม้นี้นะครับ เพื่อให้ต้นพริกไทยได้ขึ้นนะครับ บริเวณเสานี้ก็จะขุดหลุมนะครับ
ว่ามันแฟตว่า กันเสียงมันว่า
นี่นะครับก็กำลังลงเสานะครับ นี่เสา อันนี้นะครับขอนไม้นะครับจากธรรมชาติล้วนๆนะครับ ต้นไม้ที่ผุพังที่ล้มเองนะครับ ก็เอามาทำเป็นเสายืนให้กับพริกไทยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในโรงเรือนเพาะชำกันเลยนะครับ
ตัวไปอ่อนนี่ ตัวอะไรอ่ะนี่โรงเรือนนี่
คือหลังจากเอามานั่นหน่อยกะใส่ถุงดำนี่ก่อนนะ หลังจากที่เราได้จากต้นแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ถุงดำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ ถุงดำนะครับ ก็เป็นลูกแล้วนะครับ อ๋อ นะครับ พอใส่ถุงดำเสร็จนะครับ ก็จะพาเข้าโรงเรือนนะครับ นี่คือลักษณะโรงเรือนนะครับ DIY นะครับ ก็เรียกว่าการอบนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วในโรงเรือนนะครับ โอ้ ใส่ไว้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ที่เราตอนกิ่งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็สวยๆเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีความร้อนนะครับ ความร้อนประมาณ 40 องศาได้นะครับ โดยประมาณ นี่สวยๆเลยนะครับ 1 เดือนหลังจากนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปปลูกลงดินนะ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลำธารเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นฝายที่ทำขึ้นนะครับ เพื่อชะลอน้ำไว้ใช้ในสวนนะครับ ไว้รดน้ำต้นไม้ไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ ลงมาถึงกันแล้วนะครับ ด้านล่างนี้ นี่จะมาดูนะครับ เห็นน้ำแล้ว โอ้ นี่คือการทำ ฝายชะลอน้ำนะครับเพื่อที่
นี่ก็ นี่ก็มันวันนั้นมันก็มาปลอกเลย
กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะครับ
เออผมมาว่าอันนึง
ด้านล่างก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยมากมายนะครับนี่
นี่ใช่นี่
ขึ้นไปบนโน้นเลยนะครับ
นี่ก็ขอหลังได้
เลย
นี่เราจะทำไม่ว่า
เตรียมอยู่ วานเลยแต่เบ้งเบ้งนี่ตั้งนะพอ
การทำประโยชน์ของฝายชะลอน้ำนะครับ เพื่อนอกจากไว้ใช้เก็บน้ำแล้วนะครับบริเวณ แถวนี้นะครับก็จะมีพันไม้นานาชนิดนะครับขึ้นมาทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาอาศัยอยู่นะครับ โดยเฉพาะปลานะครับ เราก็สามารถมาหากินนะครับในแนวธรรมชาตินี้ได้นะครับ เรามาดูลักษณะอีกฝายหนึ่งนะครับ
เอาตะเกียบนี่ก่อน
นี่ก็คือการทำฝายชะลอน้ำนะครับ เพื่อ
นี่ใช่ใน
ที่กักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ
งานเป็นใช่ในวัยเป็นนี้นะ ว่าเป็น
เออดีกันมาเนี่ย
เลยมาได้นะ
เออ คุณเจอกูโลกอยู่ปาโลเราไม่เจอเขากูว่าโจ้ย
มาปั้นกันมา
โอ้น้ำเย็นมากครับ
ตอนนั้นแต่นี่โลก
น้ำเย็นสบาย
อะไร
สดชื่นเลย
อะไรหมดกันเดี๋ยว
แต่กินไม่ได้นะครับแต่กินไม่ได้
ตอนนั้นรถมันเว้นหลาดมันต้องหลงโลก
นี่เราก็บนนี้มาเดี๋ยวนี้ตอน้นี้ยังเรา
โอ ตอนนี้มาในสวนยางนะครับ เจอบอนพันธุ์แปลกๆนะครับ นี่ ประเทศไทยมีอยู่ต้นเดียวนะครับ บอนพันธุ์นี้นะครับ ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ นี่สวยๆกันเลยทีเดียว กิ่งพันธุ์นะครับ นี่กิ่งพันธุ์ที่ติดแล้วนะครับ ก็ทางสวนนี้นะครับ ก็ขายกิ่งละประมาณ50 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์ซีลอนนะครับ อันนี้ก็ออกลูกแล้วนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ มาเที่ยวสวนแบบนี้นะครับ ก็อยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ นี่ อยู่ในป่าในธรรมชาติอย่างนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ในสวนยางเพื่อนๆนะครับ ที่มีสวนยางนะครับ ก็สามารถปลูก พริกไทยเป็นพืชร่วมยางได้นะครับ นอกจากขายลูกแล้วนะครับนี่ ฝักของพริกไทยแล้วนะครับ ก็สามารถ ทำกิ่งพันธุ์นะครับ ขายได้นะครับ นี่นะครับ รายได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับ อย่าปล่อยให้สวนยางของเราว่างเปล่านะครับ ก็เราปลูกพืชแซมนะครับ ซึ่งผมก็เคย นำเสนอเพื่อนๆแล้วนะครับ ใน EP ก่อนนะครับ ปลูกพืชร่วมยาง วันนี้ก็เจออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ การปลูกพริกไทยสายพันธุ์ ซีลอนนะครับนี่บ้านหลังเล็กๆนี้นะครับ ไม่ใช่บ้านเจ้าที่นะครับ แต่เป็นบ้านของ ผึ้งนะครับที่เลี้ยงผึ้งเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้มีผึ้งหรือเปล่านะครับ ไม่อยากเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมันต่อยเอา รังนี้เจ้าที่ไปอยู่แล้วนะครับ เจ้าที่ปลวกนะครับ เข้าไปอยู่แล้ว ไม่มีแล้วผึ้งนะครับ เอามาดูผลผลิตนะครับนี่ก็คือพริกไทยนะครับ ก็ปกติก็ขายกิโลละประมาณ 80 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็มีลูกค้ามาสั่งซื้อกันเยอะนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราพาไปตากแห้งนะครับ ก็จะเป็นพริกไทยแห้งนะครับ ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็กิโลละประมาณ 200 บาทกันเลยทีเดียว พริกไทยนะครับ ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรนะครับที่ดีเลยนะครับ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งหรือพริกสดอย่างนี้นะครับถ้าพริกสดอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปกินกับข้าวยำได้นะครับ ส่วนแบบนี้นะครับ เอาไปผัดพริกได้นะครับ น่าจะอร่อยเหมือนกัน ปัญหานะครับ การปลูกพริกไทยนะครับ ที่ควรคำนึงนะครับ โดยเฉพาะเชื้อรานะครับ ซึ่งลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถนะครับใช้ชีวภัณฑ์นะครับ แบบอินทรีย์ได้นะครับ อย่างเช่นไตรโคเดอร์มานะครับ มาฉีดพ่นบริเวณต้นและใบนี้ได้นะครับนี่นะครับลักษณะที่เชื้อรากินต้นนะครับ ก็จะเหี่ยวแห้งอย่างนี้นะครับ เราก็บำรุงรักษาดูแลกันไปนะครับ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาเก็บพริกกันนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ บริเวณโน้น เดี๋ยวเรามาเก็บด้วยกันนะครับ นี่ เด็ดเข้าไป เอาวันนี้นะครับก็มาชมสวนนะครับ ก็ได้กิ่งพันธุ์นะครับสองต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปปลูกกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังนู้นนะครับก็มีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากปลูกนะครับ ก็สามารถนะครับหาพันธุ์กิ่งพันธุ์มาปลูกได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับบังแอนที่ให้ความรู้ด้านการปลูกพริกไทยครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาชมสวนนะครับพริกไทยสายพันธุ์ซีลอนนะครับ พื้นที่ในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับก็มาตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้าตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครที่สนใจปลูกพริกไทยลองดูครับ หากดูแล้วชอบใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในช่อง t&D ฟาร์ม ด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook และ YouTube นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆ ตำนาน ถ้าพริกแห้งเนี่ยตำนานๆ นะครับ แต่ถ้าพริกสดเนี่ยตำแป๊บเดียวนะครับ